ครับ เบิ่งเด้อครับ หมายเดียวนี่ล่ะ มันสิได้พอสี่ตัว ตัวที่สี่สิได้บ่ครับ ถ้าเบิ่งเด้อ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ถ้าเบิ่ง มาลุ้นนำกันครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ตัวที่สี่มันสิได้บ่ครับ หมายเดียวนี่แหละครับ ทันได้กู้ครับ ทันได้ปิดเสียงอืดครับ ปลดแล้วก็พาไปกิน ลูกไปนั่งกินน้ำครับ กินน้ำแล้วว่า มาสิมายามเบิ่งครับนี่ ว่ามันสิได้บ่ตัวที่สี่ครับผม ไปลุ้นเบิ่งครับผม ไปครับ ไปลุ้นเบิ่ง นี่นะครับ หมายเก่านี่แหละครับ นี่แหละครับ บ่อนนี่แหละ หมายเก่า ข้างป่าอ้อย ข้างไฮ่นานี่แหละครับ เบิ่งครับ มันสิได้บ่ครับ โอ้ย หลุดครับ นกมาหลายเด้อครับ วันนี้ครับ หลุดมุ่นอีปุ๋ยเลยครับ บ่ถืกนี่ครับ มุ่นอีปุ๋ย บ่อนเก่านี่แหละครับ นี่ครับ เสียงอืดครับ นี่ เสียงอืดครับ เสียงอืด เงียบครับ รอบนี้ หลุดซื่อๆครับ บ่ได้ครับ มาเบิ่งดิครับ ทางผินสิถืกบ่ครับ ตัวอายนะครับ ตัวที่สี่ครับ <laughs> ตัวที่สี่ครับ มาหมานเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวที่สี่ครับ บ่อนเก่าหมายเดียวครับ บ่ทันได้เปลี่ยนหมายอยู่ครับ แค่ไปนั่งปลดแล้วก็นั่งกินน้ำ บ่ทันได้พอ 10 นาทีซ้ำครับ บ่ถึง 5 นาทีครับ ปลดแล้วก็กินน้ำแล้วก็ย่างมานี่ครับ นี่ครับ ตัวที่สี่แหละครับ หมายเดียวนี่แหละครับ ทันได้ไปเปลี่ยนหมายไปทางไหนหรอกครับ ตัวที่สี่เด้อครับ นี่เด้อ กู้ก็ทันได้กู้ครับ ครับผม หมายเดียวครับ หมายเดียวนี่แหละครับ กินไปสี่โตครับ มื้อนี้ครับ หมานครับ ได้สี่แต้มครับ หมายเดียว ปลดแล้วกินน้ำแล้วยังไม่เก็บอีกเทื่อหนึ่งครับ ได้สี่โตครับผม ขอบคุณที่หลายครับผม สวัสดีครับ